การนั่งสมาธิเราเห็นการเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยง การแปรเปลี่ยน การเกิดการดับแม้เวลาชั่วลัดนิ้วมือ มีอานิสงส์มากกว่าการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม มีอานิสงส์มากกว่า นะ การรักษาศีล มีอานิสงส์มากกว่า การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ มีอานิสงส์มากกว่าการสร้างกุฏิวิหาร มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานให้กับอรหันตสัมมาสัมพุทธะ มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานให้กับพระปัจเจก มีอานิสงส์มากกว่าให้ทานกับ อรหันต์ หมื่นลูก พระปัจเจกร้อยลูก สัมมาสัมพุทธะหนึ่งรูปนะ แค่เห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยง ช่วงเวลาลัดนิ้วมือนิดเดียว ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย การเห็นเกิดดับเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าหมดเลย นะ ตรัสไว้ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสบอกอานิสงส์ ตอนที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะนะถวายทานเป็นอันมากเลย กับคนเป็นร้อยร้อยพันพันเยอะแยะไปหมด ที่พระองค์บอกว่าสู้ให้ทานกับโสดาบัน รูปเดียวยังไม่ได้เลยนะ มีอานิสงส์มากกว่า ดังนั้นการที่เรามาเห็นสัจจะความจริง ของธรรมชาติที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย นะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มาก นะ เป็นบุญมาก